สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ท่านมีหน้าที่อะไรกันแน่ อดีตผู้พิพากษาซัดเดือดถึงทนายเดชา ลั่น ท่านมีหน้าที่ปกป้องตำรวจหรือ จากกรณีนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความคดีแตงโม เปิดเผยผ่านรายการโหนกระแส กรณีตำรวจนำภาพจากต่างประเทศมาอ้างอิง เปรียบเทียบกับแผลที่โดนใบพัดเรือ แต่เป็นภาพข่าวปี สองพันสิบเก้า เหตุเกิดที่อังกฤษตามข่าวที่นำเสนอไป ระบุว่าหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ระหว่างกำลังเต้นรำในงานสังสรรค์ที่โรงแรมในเมืองสแตฟฟอร์ด คาดว่าไม่น่าเกิดจากใบพัดเรือ ทนายเดชาระบุว่าได้รับสายจากผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ชี้แจงว่าเป็นลักษณะการนำภาพจาก Google มานำเสนอเปรียบเทียบรูปรอยโค้งของบาดแผลเพื่อให้ประชาชนเข้าใจง่าย ส่วนตำรวจที่บอกว่าบาดแผลเทียบเคียงเกิดจากใบพัดเรือชนิดเดียวกัน คาดว่าเกิดจากความคลาดเคลื่อน เพราะมีข้อจำกัดทางกฎหมาย กรณีนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อรูปคดี ด้านนายชนบทสุภศรี อดีตผู้พิพากษาเจ้าของเพจกฎหมายชนบท โพสต์ข้อความถึงทนายเดชาว่า หน้าที่ทนายผู้เสียหาย ท่านทนายเดชาครับ ท่านมีหน้าที่ปกป้องตำรวจหรือครับ ผมว่าท่านสับสนในหน้าที่ของท่านแล้วล่ะครับ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์อย่างล้นหลามในโพสต์นี้ของนายชนบท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ